สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในช่อง ออดี้ Family จอมหมุนกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ น้ำ mix น้ำที่แบบ mix กับอะไรหลายอย่าง ซึ่งอย่างแรกก็ซึ่งมันจะมีส่วนผสมอย่างแรกคือ S เขียว อย่างที่สอง วิตามินซีเอ้ยไม่ใช่วิตามินเลมอน น้ำวิตามินอย่างที่สามก็จะเป็น เจลโล่อะไรสักอย่างเจลลี่มันจะเป็นเจลลี่ แต่นี่จะเป็นแบบไม่มีสี น่าจะไม่มีสีผมลองเทดูแล้ว <laughs> นี่มีรอยแกะนิดนึงก็ลองกินไปและอย่างที่สามเอ้ยอย่างที่สี่คือไอติม มาเรามาเริ่มจากอย่างแรกเลยคือ นี่ เราจะใส่นี้เข้าไป ใส่นี้เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำแข็งก็จะใส่นี้เข้าไปหมดเลย แล้วก็เราจะแอบใส่เอสเข้าไปนิดนึง เพราะว่ามันจะได้มีสีบ้าง นี่นะครับมีสีแล้ว มาอย่างต่อไปน้ำแข็ง โอเคน้ำแข็ง
ต้องกดก่อน
จงมาซะน้ำแข็ง ฝ่า ฝ่า น้ำแข็งมาแล้ว มา เอามาใส่น้ำแข็งกันเลย โอ๊ย
พอแล้ว
อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น วิตามิน อย่างสุดท้าย คือ S เอ้ยยังไม่อย่างสุดท้าย ยังไม่ท้ายสุด อย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ S อย่างต่อไปท้ายสุดแล้ว คือ ไอติม แสงมันจ้า ตรงนี้โอเค โอ้ สวยมากเลยแล้วเราก็มาคนกันครับทุกคน ให้เข้ากัน สีสวยมากสีสวยมาก มันจะมีแบบปั่นด้วย อร่อย ไหนลองชิมอันนี้สิ โอ้ย เหลือวัน ต่อไปคือปั่น ปั่น เดี๋ยวเราเก็บไปกินแบบปกติบ้าง ขอแก้วเสร็จมาตอนนี้ผมแบ่งแล้วนะครับ เราจะมาใส่กันเลย ว้าวเดี๋ยวนะมาเร็ว ครับ ไอ้ขอไอติมเพิ่มอีกลูกหนึ่งไหมครับ โอ้ เอาเลย เอา
เท
ว้าว มา ลองชิม ดีขึ้น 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 ดีขึ้นดีขึ้น ลองมาเปรียบเทียบกัน อันนี้ อันเนี้ย มันจะไม่ค่อยเข้ากันนิดนึง แต่ผมแนะนำนะ กินแบบปั่นดีกว่า อร่อยเลยดีขึ้นดีขึ้นแบบดีขึ้นเยอะมากอ่ะ แม่ลองชิมแล้วเปรียบเทียบ โอเคมา ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายถ้าอยากให้ผมทำน้ำปั่นหรือว่าน้ำบิ๊กอะไรกันอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะใต้ล่างคลิปนะครับ บ๊ายบาย